สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในช่องของอาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำหัวข้อสั้นๆนะคะ ก็คือราศีใดนะคะที่จะเป็นดาวเด่นนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มาดูเลยค่ะ ว่าราศีใด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ราศีพิจิกนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เหตุใดที่ต้องเป็นดาวเด่นในเดือนนี้มาดูกันนะคะ ความรักของราศีพิจิกนะจะมีอยู่ สาม เคสด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือคนโสดกับสถานะไม่ชัดเจนอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ อันที่สองก็คือเป็นกลุ่มของคนที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วนะคะ เป็นสามีภรรยากันนะคะ มาดูกลุ่มแรกก่อนนะ ก็คือโสดกับสถานะไม่ชัดเจนเดือนนี้นะคะ โสดกับสถานะไม่ชัดเจน ถ้าคุณนะเป็นโสดอยู่คุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ เป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ อายุน้อยมากแค่ไหนก็ไม่ทราบนะ แต่ดูอายุน้อยกว่าคุณ ดูอ่อน อ่อนวัยกว่าคุณแหละนะคะ แล้วก็คุณถูกใจกับคนคนนี้มากๆนะคะ อยากทำความรู้จักกับคนคนนี้นะคะ ประเด็นสำคัญก็คือว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนเก่งในเรื่องของการทำงานมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการนั้นๆอยู่แล้วนะคะ อันที่สองก็คือคนนี้เขาเป็นคนทางไกลนะคะ ไม่ได้อยู่ละแวกนั้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ อา อาจจะเป็นคนต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนไทยนะคะ ที่ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ มีโอกาสที่ทำให้คุณได้รู้จักกับเขา อันที่สามก็คือคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อ่า มีคู่ชีวิตอยู่แล้ว แล้วเราไปรู้จักเขาผ่านโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟซ ยูทูบเบอร์ หรือว่า TikTok อะไรก็ตามนะ ซึ่งมองว่าคุณและเขาต่างก็มีการแอบส่องกันอยู่นะคะ ส่องความเป็นไปในชีวิตของกันและกันนะคะ อาจจะ ไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะ แต่มันมีการส่องกันอยู่อะนะคะ มีการได้พูดคุยกันอยู่บ้างนะคะ อ่า แต่ประเด็นก็คือฝั่งของเขานะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดแต่เรื่องของการทำงานนะคะ คิดในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ในแต่ละชีวิต เอ่อ ในแต่ละช่วงเวลาของเขา และเขาก็อยากจะคุยกับคุณมากเหมือนกันนะคะ ก็อยากเจอหน้า อยากคุยด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าอยู่ใกล้กันนะ คุณสองคนอาจจะมีโอกาสได้แบบนัดหมายมาเจอกัน ได้พูดคุยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีครอบครัวจริงๆนะ ซึ่งอาจจะมองว่าคุณอาจจะเป็นลักษณะเหมือนแบบแค่ปลื้มเขาได้เท่านั้นเองนะคะ มันไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็นคนรักนั่นเองนะคะ ได้เจอแค่คนที่ถูกใจเท่านั้นนะคะ ต่อไปก็คือกลุ่มของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะ เช่นคู่สามีคู่ภรรยานะคะ ในช่วงเดือนนี้ของคุณและก็เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยมองว่าตัวคุณนะคะ พิจิกคุณนะโฟกัสในเรื่องของการทำงาน คิดแต่เรื่องของการทำงาน ไม่ได้มีเวลาเอาไปในเรื่องของคำว่าความโรแมนติกนะคะ ในเรื่องของแบบต้องแบบ จูจีอะแหละเออเนาะหรือว่าแบบในการแบบชวนกันไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้คืองานของคุณมันเยอะนะคะ งานเข้าเยอะมาก คุณก็เลยต้องแบบโฟกัสอยู่ที่ในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนของเขาเองเขาก็โฟกัสในเรื่องของการทำงานหน้าที่ของความมั่นคง หรือบางทีเขาอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นหัวหน้านะคะ หรืออาจจะเป็นเสาหลักขององค์กรนั้นๆอยู่นะคะ แล้วก็เหนื่อยกับบริวารนะคะในที่ทำงานนะคะ แต่เขาเก่งตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะควบคุมหรือ control ลูกน้องหรือบริวารของเขาได้ดี มีในเรื่องของการพูดคุยกันว่าอยากไปเที่ยวนะคะ แต่มันไม่ได้ไปสักทีในเดือนนี้คุณจะได้คุยกันในเรื่องของการไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วยกันนะคะอ่ะโอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ